โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมานะฮะ มา ขออนุญาตอันดับแรกไปขออนุญาตวาร์ปไปเชลวูดเลย ขอตัดไปเลยแล้วกันนะ น่าจะเดินไกล นี่ และเราก็มาถึงเชลวูดแล้ว ทีนี้ต้องหาทางขึ้นไปข้างบน น่าจะมีทางห้องลับอะไรอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่ง เหมือนมีทางขวาตรงนี้ นี่ ที่นี่คือ โอ้ ได้ลองพิน เอาไว้ทำอะไรวะ ทีนี้ลองไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนไม่ได้ โอเค เอ้ย ขึ้นได้เว้ย ขึ้นมาบนนี้ได้ อืม อืม อันนี้ ต้องมีทางเปิดอะไรสักอย่าง นี่ไง เสียดายไม่มีตังค์ใช้หกสิบนะ มีตังค์ไหม ไม่มีแล้ว โอ้ยแล้วยังไปทางซ้ายได้ต่ออีก อ๋อ แต่ประตูไม่เปิด โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีตังค์หกสิบแล้วมา ฮึบ ฮึบ อันนี้เข้าขวานี่ อะไรอ่ะ ทำไมเป็นห้องโล่งๆอ่ะ เหมือนกับว่าจะมีบอสเลย นี่ห้องอะไรกันนะ ห้องดอกไม้ อ๋อ มาเอาดอกสีม่วง แล้วดอกสีม่วงนี้ เอากี่อัน หกอัน โอเคเฮ้ยอะไรวะ รีบไปก่อน โอ้โห อะไรอะ ตรงนี้มีไปข้างบนต่อได้อีก โอเค มีขึ้นลงตรงนี้ อ่า โอเค shortcut เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอใส่ของก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ กดลง R อ่าโอเค อุ้ยเหมือน เราต้องปีนขึ้นมามีของว่ะ ปีนไงวะ ปีนไม่ได้ มาไงอะ ไว้ค่อยมาแล้วกัน อันนี้เป็นแม่น้ำเหรอ เอ๋ทางทำด้วยสีทองต้องมีอะไรแน่เลย แล้วเพลงก็เงียบไปแล้วด้วย แปลกๆละ แปลกๆแล้วคุณผู้ชม ฮึบ ดึง ดึง เดี๋ยว เอาใหม่ อีกทีหนึ่ง ดึง ดึง โอเค ทำไมเพลงมันเงียบอ่ะ วังเวงแล้วเนี่ย เหมือนจะต้องเจออะไรเลย วิ่งดิวะ เอ้า โอ้โห อืม มันทำไงอะทำอะไร มันทำอะไร อืม โอ้ โอ้ โห สองที สองทีเกือบหมดหลอด โอ้โห <laughs> ไม่โดน บังคับโดนเลย เออ มา มาสู้กัน สปรินซิสเตอร์ สปรินเตอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร อ๋อเราเราฟันนี่ได้เหรอ อ้าว โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้า <laughs> มี fall damage ด้วยเหรอ เราไม่ได้ fall เองด้วย บอส fall ใส่เรามี damage ด้วยบ้าอย่างน้อยได้รู้แล้วว่า ไอ้น้ำหนามเราฟันได้ มา ตุ้ม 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 ฟันฟันตุ้มตุ้ม ตุ้มฟันฟันฟัน เสกไม้ ตุ้ม ตุ้ม ตุ้มไปฟันไม้ โอเคมาตุ้ม ตุ้ม ตุ้มมามา มา เฮ้ยหลบ โอเค ตุ้มตุ้มเฮ้ยทำไร ไอ้เฮียมีมอน ไม่ได้ยากกับบอสละ ยากกับมอนเนี่ย ไหนลองเปลี่ยนดิ เปลี่ยนเครส เรียบร้อยเปรต เออ ใช้ Crate Hunter เนี่ยดี ใครเล่นตามผมมาใช้ Crate Hunter เลยนะฮะ ของดีเลย แล้วไงวะ แล้วไงอ่ะ โอ้ โอ้ โอเคสวยเลยมีแต่มอนทั้งนั้น โอเค แล้วไงวะ ว่ายน้ำมา อ๋อมีทางไปต่อตรงนี้ โอเคลำบากแล้วทีนี้ โอ้ย โอเคเลือดเกือบเต็ม โอ้ย เอ้า บ้าแล้ว เออ ไอ้เหี้ย โอเค ถึงเว้ย นี่ได้ของแล้ว yes ธิดาแห่งดินแดนอันห่างไกลพวกเราผู้ที่ยังคงอยู่เฝ้ารอมานานจงผูกพันพลังของพวกเราเข้ากับพลังของท่าน เพื่อทวงคืนอนาคตของอาณาจักรที่ถูกวิญญาณสิงสู่ของเรา ประโยคเดิมตลอดเวลา หลังจากนี้จะไม่แปลแล้วนะ จึงอะไรอะ เกาะ yes เราเกาะซ้ายขวาได้แล้วทีนี้ แล้วไงอะ เฮ้ย มันเกาะยาวเลยเหรออ๋อสไลด์ลง ล็อกแมนนั่นเอง ถ้าล็อกแมนว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ ชีวิตโอ้ โอ้ โอ้ตังของเราทั้งนั้น อันนี้ลงไปข้างล่าง โอเค ก็ต้องลงอะนะ อ๋อ อันนี้ทางที่เรามา กลับไปใช้ Reaper เหมือนเดิมก่อน อันนี้คือเราเปิดแมปยังยังอีกเหรอ เหลือตรงไหนวะที่ไม่ได้ไป โอเค ได้ตังค์ เหลือตรงไหนวะที่ไม่ได้ไป ทางนี้ เหมือนจะมีรูทางซ้าย ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ว่าจะใช่ ว่าจะถูกทางไหม อันนี้ปีนขึ้นได้ เฮ้ย น้อง นี่ลงมานี่ โอ้ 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 เอา นี่ขึ้นไปบนนี้ สวย ปีนมานี้ ดูดู เลยตกเหวเลย แล้วก็ปีนขึ้นนี่ มา มาสู้กันก่อนมา โอ้โห รอลงมาก่อน เรียบร้อย ขวา โอเค มีทางไปต่อ บนนี้มีอะไรกัน ผมคิดว่าน่าจะเปิดไอ้นี้แน่เลย น่าจะมีเปิดประตูตรงทางขวาน่ะ กิ้งกอง นานมากกว่าจะมาถึงอันนี้ เราเคาะครบสามอันแล้วปะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว อันนี้คือทาง ที่เราวาร์ปได้แต่ว่า เรามีตังค์ไม่พออะสิ ใช่ไหมยังมีตังค์ไม่พอใช่ไหม ตอนนี้มีเท่าไหร่อ่ะ สี่สี่ ขาดอีกสิบหก นี่คืออะไรเอ่ย เฮ้ย อะไรวะ ที่นี่มันน่ากลัว มีหินตกลงมาใส่ด้วย ที่นี่คือที่ไหน มันดูเป็นพื้นที่โล่งแปลกๆฮะ เอ๋ บนนี้มี มีแท่น นี่เรามาอยู่กลางทะเลทรายเหรอ
Miofene.
พื้นที่ทรายเป็นเครื่องหมายบอกขอบเขตของฟาลูม ข้าถูกพามาที่ดินแดนนี้ผ่านถ้ำที่อยู่ข้างหน้านี่ อ๋อ มีบางสิ่งอยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรนี้ ที่ยังกระหายในตัวข้าอยู่ ถ้าข้าหนีไปตอนนี้ ข้าจะถูกไล่ล่าอีกครั้งเป็นแน่ อ้าว
Nesvia.
จนกว่าข้าจะเจอต้นตอของความหิวกระหายนั้น และกำจัดมัน ไม่งั้นข้าจะไม่มีวันเป็นอิสระ โอเค อันนี้คือทางหนี ทางนี้คือทางออกจากฟาลูม เราต้องหาต้นตอ แล้วทำไปทำมาเรา อ๋อ มาทางนี้ได้ ก็งงว่าทำไปทำมาทำไมอยู่ๆ เรามาทางออกได้นะ โอ้โอ ยิ่งกว่า Dark Souls ก็เกมเนี้ย อุ้ย มีใย แสดงว่ามาถูกทางแล้ว อันนี้อะไรกัน จงยอมรับคำตัดสินของการไต่ขึ้นไปที่อยู่เบื้องบน เพื่อให้ทุกคนยืนอยู่บนยอดเขาอันศักดิ์สิทธิ์ของฟาลูม ได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของจิตใจและความต้องการ คืออะไรวะ ไม่เข้าใจ ฮึบ ที่นี่คือ มีที่นั่ง แปดสิบ ทำไมที่นี่มันแพงจังอะ บลาสสเต็ป โอ้โห มีตัวอะไรไม่รู้รอเต็มไปหมด คือตกลงไปไม่ได้อะ โอ้โห นี่อะไรวะ อ่ะ อ่ะ อ๋อ มีโล่ด้วย โอ้ย โดนได้ไงวะ ชีวิตไปทางไหนก็มีแต่อันตราย เออ งั้นเดี๋ยวผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะฮะ ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะฮะ สวัสดีครับ